ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สำนักงาน ธ.ก.ส.จังหวัดมหาสารคาม
สำนักงานธ.ก.ส.จังหวัดมหาสารคาม เป็นสนจ.ในสังกัดฝ่ายกิจการสาขา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ให้บริการภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่มั่นคง มีการจัดการที่ทันสมัย ให้บริการทางการเงินที่ครบวงจร เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร โดยระยะเวลาที่ผ่านมา สำนักงานธ.ก.ส.จังหวัดมหาสารคาม ได้ให้บริการแก่เกษตรกรอย่างเต็มความสามารถ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร ปัจจุบันภารกิจของสำนักงานธ.ก.ส.จังหวัดมหาสารคาม ได้ให้บริการสินเชื่อแก่ลูกค้าในพื้นที่กว่า 29,400 ล้านบาท จำนวนลูกค้าประมาณ 150,000 ราย และสัดส่วนหนี้ NPL ในเกณฑ์ต่ำมากที่ร้อยละ 1.5 ในขณะเดียวกันด้านเงินฝาก มียอดเงินฝากรวมประมาณ 11,600 ล้านบาท ทั้งนี้ภารกิจในด้านพัฒนาชนบท สำนักงานธ.ก.ส.จังหวัดมหาสารคาม ก็ได้เข้าไปมีบทบาทในการพัฒนาและขับเคลื่อนชุมชน ผ่านศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และการพัฒนาชุมชนขั้นต่างๆ รวมถึงการขับเคลื่อนนโยบายรัฐในพื้นที่ เพื่อผลประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องเกษตรกร ทั้งนี้แม้การปฏิบัติงานต่างๆของสำนักงานธ.ก.ส.จังหวัดมหาสารคาม จะมีหลากหลายบริบท แต่เราก็จะไม่หยุดยั้งในการพัฒนาขีดความสามารถขององค์กร และพนักงานให้สามารถบริการลูกค้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โครงสร้างองค์กรสำนักงานธ.ก.ส.จังหวัดมหาสารคาม สำนักงานธ.ก.ส.จังหวัดมหาสารคาม มีผู้บริหาร พนักงาน และผู้ช่วยพนักงานรวมทั้งสิ้น 376 คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสำนักงานธ.ก.ส.จังหวัด นายจิรวัฒน์โลหะ และท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการ2ท่าน ได้แก่ นายชัยนรงค์กล้าวิจารณ์ และนายวิรุธมณีวัน พร้อมทีมพนักงานอำนวยการให้การสนับสนุนการดำเนินงานของสาขา และมีสาขาให้บริการรวมทั้งสิ้น 19 สาขาใน 13 อำเภอ ดังนี้ อำเภอเมืองมหาสารคาม มีสาขาให้บริการ 2 สาขา ได้แก่ 1. สาขามหาสารคาม ผู้จัดการสาขา นายสมศักดิ์ประพันธ์ มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัด 22 คน 2. สาขาตากศิลา ผู้จัดการสาขา นายมงคล วงนาค มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัด 15 คน อำเภอวาปีปทุม มีสาขาให้บริการ 2 สาขา ได้แก่ 1. สาขาวาปีปทุม ผู้จัดการสาขา นายสมควรมาศแก้ว มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัด 21 คน 2. สาขาตลาดวาปีปทุม ผู้จัดการสาขา นายยุติธรรมสิริอุเทน มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัด 17 คน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย มีสาขาให้บริการ 2 สาขา ได้แก่ 1. สาขาพยัคฆภูมิพิสัย ผู้จัดการสาขา นายสมศักดิ์ผู้งาม มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัด 20 คน 2. สาขาสี่แยกพยัคฆ์ผู้จัดการสาขา นายสมบัติละดาวดี มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัด 18 คน อำเภอโกสุมพิสัย มีสาขาให้บริการ 3 สาขา ได้แก่ 1. สาขาโกสุมพิสัย ผู้จัดการสาขา นายชวลิตเกตดี มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัด 19 คน 2. สาขาแพง ผู้จัดการสาขา นางสยุมพรผลสนอง มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัด 17 คน 3. สาขาบ้านเขื่อน ผู้จัดการสาขา นายภาวัฒน์พงษ์พัฒน์ มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัด 14 คน อำเภอบรบือ มีสาขาให้บริการ 2 สาขา ได้แก่ 1. สาขาบรบือ ผู้จัดการสาขา นายสมเจต แสนสุภา มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัด 20 คน 2. สาขาศรีพิลา ผู้จัดการสาขา นายวรรณชัยอิดรัตน์ มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัด 19 คน อำเภอเชียงยืน มีสาขาให้บริการ 1 สาขา คือ สาขาเชียงยืน ผู้จัดการสาขา นายทวีวัฒน์สวัสดิ์ศรี มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัด 19 คน อำเภอนาเชือก มีสาขาให้บริการ 1 สาขา คือ สาขานาเชือก ผู้จัดการสาขา นายสรายุทธจุ้ยอ่วม มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัดรวม 22 คน อำเภอกุดรัง มีสาขาให้บริการ 1 สาขา คือ สาขากุดรัง ผู้จัดการสาขา จ่าเอกไพฑูรย์ชัยสิทธิ์ มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัดรวม 20 คน อำเภอกันทรวิชัย มีสาขาให้บริการ 1 สาขา คือสาขากันทรวิชัย ผู้จัดการสาขา นายสุภชัย แดงวิบูลย์ มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัดรวม 23 คน อำเภอยางศรีสุราษฎร์ มีสาขาให้บริการ 1 สาขา คือสาขายางศรีสุราษฎร์ ผู้จัดการสาขา นางสุภาวดีสัมมัทธะ มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัดรวม 19 คน อำเภอนาดูน มีสาขาให้บริการ 1 สาขา คือ สาขานาดูน ผู้จัดการสาขา นายยุทธศาสตร์เดชสิริ มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัดรวม 18 คน อำเภอชื่นชม มีสาขาให้บริการ 1 สาขา คือสาขาชื่นชม ผู้จัดการสาขา นายสุริยานาเมือง มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัดรวม 13 คน อำเภอแกดำ มีสาขาให้บริการ 1 สาขา คือสาขาแกดำ ผู้จัดการสาขา นายสายันศรีสิริ มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัดรวม 14 คน สำนักงานธกส.จังหวัดมหาสารคาม ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้บริการแก่พี่น้องในพื้นที่ ได้แก่ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.หรือสกต.มหาสารคาม ประธาน นายสำเนียงพันหล่อมโส ผู้จัดการสกต.นางสาวณัฐชน ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม มีเจ้าหน้าที่ให้บริการพี่น้องเกษตรกรอยู่ประจำทุกสาขา และมีเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางสนับสนุนการดำเนินงานรวม 33 คน สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกค้าธกส.ในสังกัดสำนักงานธกส.มหาสารคาม มีจำนวนสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์รวม 15 สมาคม สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ผู้กู้ 14 สมาคม จำนวนสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ผู้ฝาก 1 สมาคม มีเจ้าหน้าที่ให้บริการรวม 36 คน บัดนี้สำนักงานธกส.จังหวัดมหาสารคาม พร้อมแล้วที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงานมุ่งสู่เป้าหมาย ปี 2558 โดยเรามุ่งที่จะเป็นที่หนึ่งของที่หนึ่งสอบภายใต้คอนเซ็ปต์ One on One Again One on One Again.